เอ๊ะ ทำยังไงอะ ได้ไหมเนี่ย โอ้ โอเค น่าจะได้มั้ง แล้วก็ปริ้นเหรอ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ รูป อันนี้เหรอ อ่าโอเค มันดูหดๆนะ <laughs> ใช้ได้อยู่ ทีหนึ่ง โอเค ถ่ายรูปแล้ว แล้วก็